แต่งเพลงให้คนรัก แปด นักร้องชายที่ครั้งหนึ่งเคยแต่งเพลงสุดหวานซึ้งให้กับแฟนสาวหวานใจคนโปรด ที่หลายๆคนเมื่อได้ฟังแล้วอินตามกันอย่างสุดๆ เป็นเรื่องราวที่สุดแสนจะโรแมนติก จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ แปด นิกกี้ณฉัตร อดีตคู่รักสายฮาสุดหวานที่เพิ่งประกาศยุติความสัมพันธ์กันลงไปสำหรับนิกกี้ณฉัตรและอดีตแฟนสาวอย่างก้อยอรัชพร ที่แม้ความรักจะจบลงไปแล้ว แต่ก็ยังมีมิตรภาพดีๆให้กันอยู่ โดยล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มนิกกี้ เจ้าตัวก็ได้ออกมาปล่อยซิงเกิลเพลงที่มีชื่อว่าอรัชพรผ่านทางช่อง YouTube ของตนเอง โดยเพลงสไตล์ฮิปฮอปฟังชิลๆ เนื้อหาของเพลงนั้นพูดถึงสาวคนรักที่มีชื่อว่าอรัชพร ตั้งใจว่าจะรักเธอเป็นคนสุดท้ายของชีวิต รักจริงหวังแต่งรักแล้วไม่เทแน่นอน และได้ให้คำนิยามอรัชพรไว้ด้วยว่าอรัชพรแปลว่าบริสุทธิ์และประเสริฐ แต่สำหรับผมอรัชพรแปลว่าที่รัก ซึ่งชื่ออรัชพรที่หนุ่มนิกกี้ได้เอ่ยถึงนั้นก็คือชื่อจริงของสาวก้อยนั่นเอง อันดับที่ เจ็ด โต้งพิทวัฒน์ อีกคู่ที่แม้จะเลิกรากับอดีตแฟนสาวไปแล้ว แต่ครั้งหนึ่งก็เคยแต่งเพลงให้กับแฟนเก่าคนโปรดเช่นเดียวกัน อย่างหนุ่มโต้งทูพี ที่เจ้าตัวก็ได้มีอดีตแฟนสาวที่คบหากันมาอย่างยาวนานอย่างสาวปางกันนรัน ซึ่งทั้งสองก็เคยเลิกรากันมาก่อน ก่อนที่จะกลับมาคบกันใหม่และได้คุกเข่าขอแต่งงาน ซึ่งเพลงที่หนุ่มโต้งได้แต่งให้นั้นก็คือเพลงอย่าหายไปไหนอีกเลย โดยที่สาวปางได้มาเล่น เอ็ม วี ให้ด้วย แต่งเพลงนี้เพื่อแทนใจถ่ายทอดความรู้สึกจริงที่มีให้กับฝ่ายหญิง ที่เคยเลิกกันไปแล้วกลับมารักกันใหม่อีกครั้ง แต่แม้ปัจจุบันทั้งสองจะเลิกกันไปอีกก่อนจะแต่งงานกัน แต่แฟนๆต่างก็รอลุ้นให้คู่นี้กลับมารักกันอีกมากมาย อันดับที่ หก กวินดูวาน เป็นเพลงที่หวานละมุนเป็นอย่างมาก เมื่อนักร้องอย่างแรปเปอร์กวินดูวาน ได้แต่งเพลงและเนื้อร้องที่ถูกจัดแต่งขึ้นในวันแต่งงานของเจ้าตัวกับสาวปุ้มปุ้ยพันนิพา ซึ่งนั่นก็คือเพลง A Rocket to the Moon เนื้อเพลงเปรียบเสมือนว่าอยู่ร่วมกัน หลังจากนี้เปรียบกับการขึ้นยานอวกาศไปถึงดวงจันทร์ที่มีจุดหมายปลายทาง คือหัวใจของชายคนนี้ที่เฝ้ารอคอยเพียงแต่คุณ และพร้อมที่จะสร้างอนาคตข้างหน้า เป็นเพลงที่เรียกได้ว่ามีความหมายดีเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ยังถูกใช้ในงานแต่งของทั้งสองอีกด้วย อันดับที่ ห้า ป๊อกภัสรกร ทำเอาหลายๆคนอิจฉากันมากเลยทีเดียว เมื่อครั้งหนึ่งหนุ่มป๊อกภัสรกร ได้แต่งเพลงให้กับสาวมากกี้ราศี อย่างเพลง This is for you ที่หนุ่มป๊อกได้แต่งเพลงสุดพิเศษ ให้เป็นของขวัญครบรอบ สอง ปี และฉลองวันเกิดให้กับสาวมากกี้ เป็นเพลงที่เขียนถึงสาวมากกี้ เล่าถึงเรื่องราวของความรักทั้งคู่ ตั้งแต่วันแรกที่คบกันและฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันมามากมาย ทำเอาหลายๆคนบอกเลยว่าอิจฉากันเป็นอย่างมาก แม้จะแต่งงานลูกสองกันไปแล้ว แต่ความหวานไม่ลดลงไปเลยจริงๆ อันดับที่ สี่ ว่านธนกฤต ทำเอาหวานหมดขึ้นกันเลยทีเดียว เมื่อนักร้องเสียงนุ่มละมุนอย่างว่านธนกฤต ได้มีหวานใจเป็นนักร้องสาวอดีตเกิร์ลกรุ๊ปอย่างฟางธนันพร หรือฟางวงเฟฟางแก้ว ที่หลังจากทั้งสองคบหากันมานานหนุ่มว่านก็เอ่ยปากบอกเลยว่ารักผู้หญิงคนนี้และอยากจะแต่งงานด้วย จนต่อมาหนุ่มว่านก็ได้ออกซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อเพลงว่าคาเฟอีน ทั้งยังบอกที่มาของเพลงด้วยว่าผมเป็นคนติดแฟน เปรียบเสมือนกับติดคาเฟอีน จนต่อมาไม่นานสาวฟางก็ได้ออกมา cover เพลงนี้ให้ได้ฟังด้วย พร้อมกับเล่น เอ็ม วี ที่มีหนุ่มว่านโผล่มาให้เห็นเล็กน้อย ทำเอาแฟนๆอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียว อันดับที่ สาม เวปริญญา คู่รักของหนุ่มฮิปฮอปรุ่นใหญ่ที่รู้จักกันในนามเวไทเทเนียม ที่ได้มีภรรยาสาวคนสวยอย่างนานาไรบีนา คบหากันมาหลายสิบปีจนมีลูกด้วยกันแล้วถึงสองคน แต่คุณพ่อก็ไม่พลาดที่จะทำเพลงให้ภรรยาคนสวย กับเพลงที่มีชื่อว่า No Way Without You ที่โชว์หวานให้แฟนคลับได้เห็นฟินกอดหมอนกันไป จนสาวๆหลายคนถึงกับบอกเลยว่าอิจฉาสาวนานาหนักมากที่มีแฟนร้องเพลงเพราะๆให้ฟัง จนหลายคนอยากมีแบบนี้กันมากมายเลยล่ะจ้า อันดับที่สอง บอยอนุวัฒน์ถึงแม้เพลงนี้จะไม่ได้มีแฟนสาวมาเล่น เอ็ม วี ด้วย แต่ก็หวานน้ำตาเรียกพี่เช่นเดียวกันสำหรับหนุ่มบอยพีซเมเกอร์ที่ได้แต่งเพลงการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเพื่อให้สาวเจี๊ยบแล้วครั้งหนึ่ง ต่อมาหนุ่มบอยก็ได้แต่งอีกเพลงนั่นก็คือวันที่ได้คำตอบ เป็นเพลงที่ได้เจ้าพ่อลูกทุ่งในตำนานอย่างไมค์ ภิรมย์พรมาร่วมร้องด้วย เมื่อสาวเจี๊ยบได้ฟังถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ งานนี้แฟนๆได้ฟังตามแล้วถึงกับบอกเลยว่าหนุ่มบอยโรแมนติกมากเลยจริงๆ อันดับที่หนึ่ง โอมปัณฑพล ปิดท้ายกันด้วยเจ้าพ่อแห่งความรักและเพลงอกหัก หรือที่รู้จักกันในนามโอมค็อกเทล ที่ใครหลายๆคนต่างก็รู้เลยว่าหนุ่มโอมนั้นเป็นคนโรแมนติกอยู่แล้ว แต่ครั้งหนึ่งหนุ่มโอมก็เคยแต่งเพลงคู่ชีวิตออกมา เป็นเพลงที่แต่งออกมาให้กับภรรยาในวันแต่งงาน เพื่อสนับสนุนในเรื่องที่ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แม้จะเป็นเพลงที่อาจไม่ได้พูดถึงความรักที่สวยงาม แต่พยายามพูดถึงว่าการอยู่เป็นคู่ชีวิตอย่างแท้จริงนั้นมันเป็นอย่างไร